ไปไหนพี่
แป๊บนึง
ไม่น่าเหลือนะ
นี่อ่ะไอ้สัส ลามจากคนเดียวโดดโดดโดดที่อะไรอ่ะ <laughs>
ดูแล้วรถใครรถนั่นไง
เรียบร้อย บี เอฟ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ ซี แปด
ไอ้ลอยแป๊บนึงกูจำ บี เอฟ ได้กูจำเจ้าของ บี เอฟ ได้
ค่ะ
ใครอะ
อุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมากูจำได้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวกูให้ตังค์เขาไปเผารถก่อน
โอ้โห รถระเบิด
กดเงินอย่างเดียวเหรอ
ใช่กดเงินอย่างเดียว ถ้ามีแฟนก็อยากกดแฟนแต่ไม่มีแฟน
ระเบิดเดี๋ยวระเบิดรถมาอีกไหม
เขาตายเฮ้ย
มีเจ็ดหนึ่งแปดเข้าเหรอ เข้านานยังวะไอ้ลอย
ไม่เห็น ไม่รู้เรื่องเลยน่าจะลงนานแล้วมั้งเพราะเร็วๆนี้ไม่มีการอัพรถลงร้านเลยนะ
ไปไก่ลอยก่อนเลยพาโจไปโรงพยาบาลหน่อยโจสลบ
อ้าวเป็นที่อะไรอ่ะ
ที่สลบเฉยเลยเว้ยข้าวก็เต็มอาหารก็ ไม่ไม่ไม่ได้หิว
หมอบอกระวังตายไงไอ้เหี้ยโจตายตายเลย อ๋อนี่ไงเหี้ย สี่แสนหก
อยู่ในโหมดไหนนะ
เอ็ม พี Junior มันชื่อโกเลอร์ ขอไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เรื่องเรื่องความรักกับตรงครับแต่ผมผมไม่รู้เรื่องอื่นอะดิผมไม่ได้คุยกับมันเรื่องอื่นอะเมื่อวานเพิ่งคุยเรื่องไอ้นี่ไป
ตามว่าของพี่ไห่ตรงปะ
ตรงแค่เรื่องความรักส่วนเรื่องอื่นกูไม่รู้ต้องถามมันเอง
แต่เขาก็บอกไม่ทำร้ายใครนานแล้วนะ
ฮะ
แต่พี่ไห่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายใครนานแล้วนะ
มันอะ ไอ้เฮียกู ไม่รู้อะ ต้องถามมันเองไอ้เฮียกูไม่รู้อะ เพราะพวกพวกกูก็หยุดมานานแล้วจริงๆอะ
เออ ฟัง
ถ่ายไว้ยังก่อนนับอะ
ฟังฟังก็ดูแรงเหมือนกันนะเอาจริงอะ
ไม่พวกกูก็หยุดหยุดมานานแล้ว
จริงก่อนพี่จะหยุดพี่ก็สุดมาก่อนใช่ไหม
พี่ออมาเปิดเงินให้หน่อย
ระเบิดทิ้งได้ไหมครับนะเกะกะทางจอดนะ
ไม่มันมันน้ำมันรั่วแล้วเนี่ย
เออ ถังรั่วแล้ว
อ้าวเฮียหายแล้วเหรอ
เออพา
มันไวจังวะไปเถอะไป
อ่ะ
อ่าผมไม่ได้นอนไง
ไม่นอนไงมันปั๊มเพลนเลย
ดีมันต้องอย่างนี้เดี๋ยวว่าสภา
ไปไหนพี่
แป๊บหนึ่ง
น้ำมันมัน
มึงมึงไปดูรถมายังนี่
ดูแล้วดูแล้ว
นะรถระเบิดแล้วน่ะ
ดูแล้วดูแล้วไปไปไปสภาปะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันระเบิดปะวะ
ไม่ระเบิด
โอ้โหไม่เหลือ
ไม่น่านะ
มันแค่ไหม้เฉย
รอบนี้ไฟลุกอย่างเงี้ย
ไม่น่าเหลือนะ
ๆนี่อ่ะไอ้สัส ลามจากคันเดียวโดดโดดโดดที่อะไรอ่ะ เออ
รู้แล้วรถใครรถนั่นไง
เรียบร้อย บี เอฟ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ ซี แปด
มึงว่าคันนี้บึ้มป่ะ
นะนะลงรถนะ
กูเอารถหลบก่อน เร็วเร็วเร็วไปดิรอรอยเชี่ยอะไรไปดิหนีดิหนีดิรอยเชี่ยอะไรอ่ะ
ไปดินะไปดิ
หนีดิสัตว์
สี่คันเลยนะเว้ย
ไอ้ลอยแป๊บนึงกูจำ บี เอฟ ได้กูจำเจ้าของ บี เอฟ ได้
ป่ะ
ใครอะ
อุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมากูจำได้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวกูให้ตังค์เขาไปเผารถก่อน
โอ้โห รถระเบิด
ใช่ใช่เพื่อนแม่หมอเมื่อกี้ป่ะครับ
อะไรนะคะ
ใช่เพื่อนคนที่เขาดูดวงเมื่อกี้ป่ะนะ
เป็นแม่ครับ
ใช่ใช่เป็นแม่
อ๋อเป็นแม่เป็นแม่
อื้อหือ
<laughs>
เอ้า
นะเลยเลยที่ฟ้าหรือเปล่าอ๋อกดตังค์
ไม่ไม่เบิกตังค์ให้เขา เดี๋ยวกูไม่ต้องลงไม่ต้องลงเดี๋ยวกูเบิกให้เขาก่อน
โอ้ ทำไมอะคะ
อุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุครับคือมันมอเตอร์ไซค์มันระเบิดพอดี
อืม
มันจอดขวางทางครับ แล้วเสร็จปุ๊บมันก็มีน้ำมันรั่วลงมาผมก็เลยยืนดูเฉยๆแต่ก็ไม่คิดนะว่ามันจะระเบิดอ่ะ ผมไม่คิดมาก่อนเลย น่าลอย
จริงครับ
อุ้ย ไปลอย มันระเบิดได้ไงไม่รู้ขอโทษทีนะ กระถินเหรอ อืม
ไม่ใช่ครับ
ไหนเงินน่ะ
น้าลืมให้เงินหรือเปล่า
งกเหรอ งกเหรอ
ไม่งงไม่ไปกดเองก็ได้ครับ
กดอะไรอ่ะ
กดเงิน
เลขอะไร
หกหกเจ็ดค่ะ
กดเงินอย่างเดียวเหรอ
ใช่กดเงินอย่างเดียว ถ้ามีแฟนก็อยากกดแฟนแต่ไม่มีแฟน
ระเบิดเดี๋ยวระเบิดรถมันอีกแล้ว ระเบิดแน่ นี่เย็ดเก้เด็กแว้นด้วยเย็ดเย็ด
ยกล้อยกล้อยกล้อ
หนี หนีแล้ว เฮ้ย
ถ้ามันวาร์ปอ่ะนะ เน็ตล้ามี่
ไอ้ลอย
ครับนะ
มึงเอามันไปซ่อนไว้ไหน
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นน้าวับวับอ่ะ
กูวาร์ปเหรอ
ใช่เมื่อกี้น้าวับไปเลยอ่ะ
เน็ตเน็ตกูปกติ